ลูกไพร เขียนด้วยน้อยอินทนนท์เล่าโดยพีชร์ชิอิ อี พี ที่สิบสี่ ปลาดุกสี่ห้าตัวซึ่งเข้าไปติดไส้เป็นอาหารของเด็กทั้งสองในมื้อเช้า ต่อมามันก็เป็นอาหารที่ออกรสโอชาอีกมื้อหนึ่ง ต่อจากเนื้อเต่าที่ผ่านไปแล้ว ถึงกระนั้นแซนก็ยังอดบ่นเสียดายปลาช่อนตัวใหญ่ตัวนั้นไม่ได้ ฉันคิดว่าตัวคงโตเกือบเท่าคนขา เขาบอก เขิงได้ฟังก็ยักไหล่ ปลาอยู่ในน้ำ ตัวโตอย่างนั้นเองนายน้อย แม้แต่ปลาสร้อยหลุดมือ ยังโตอย่างกับปลาพลวง เมื่ออิ่มหนำสำราญหมดห่วงในเรื่องกระเพาะของตนและลูกช้างตัวนั้นแล้ว เด็กทั้งสองก็พับหนังเสือผูกติดหลังนางตานี ซึ่งยิ่งคุ้นก็ยิ่งยืนให้ทำแต่โดยดี ต่อจากนั้นจึงชวนกันออกเดินทาง เมื่อพ้นเนินเขาออกมา ขณะที่จะข้ามด่านใหญ่ซึ่งแยกออกไปทางทิศตะวันตก เขิงก็ยกมือขึ้นเป็นสัญญาณให้สหายของเขาหยุด แล้วก็นั่งลงชี้ให้ดูรอยเท้าแผ่วๆ ซึ่งปรากฏอยู่บนพื้นดินที่ค่อนข้างแข็งทั่วไป ดูขี้ใต้นั่นนายน้อย เขิงอธิบาย และก็ดูรอยตีนของมัน เมื่อคืนพวกมันหยุดพักอยู่ที่นี่หน่อยหนึ่ง เมื่อได้ยินเสียงนายน้อย จึงแยกเข้าตามทางด่านเล็ก หลงทาง วนเวียนอยู่ประเดี๋ยวก็กลับไปออกทางโน้น ตามเขิงมาเถอะ ถึงฝนไม่ตก ดินแห้งเหลือเกิน แต่ก็มีฝุ่นพอจะตามได้ เด็กทั้งสองแยกเข้าด่านเล็ก และเดินต่อไปในระหว่างทางสัตว์เก่าๆ ซึ่งปกคลุมไปด้วยใบไม้เน่า เถาวัลย์และกิ่งก้านที่ร่มคลึ้ม สามชั่วโมงเต็มๆ ที่พวกเขาเดินไปเงียบๆ ตามเส้นทางนั้น มันนำไปสู่เนินเขาที่โปร่ง ปกคลุมไปด้วยลูกรังสีแดงและป่าโปร่งที่หนาแน่น แสนรู้สึกว่าอากาศซึ่งเย็นเยือกมาตั้งแต่เช้ามืดค่อยอบอุ่น และต่อมาก็ร้อนขึ้นเป็นลำดับ ถัดจากเนินนั้นลงไปเป็นป่าไผ่ที่เงียบเชียบ ไม่มีเสียงอะไรนอกจากไก่เถื่อนที่ขันอยู่ตามใต้กอซอ ซึ่งมันคุ้ยเขี่ยหาอาหาร ผ่านป่าแดงแคบๆอีกแห่ง แล้วก็ออกสู่ชายทุ่งเล็กๆ เมื่อตอนเที่ยงวัน ขณะนั้นเองแซนก็ได้กลิ่นควัน พร้อมทั้งเสียงเขิงอุทานออกมาจากข้างหน้าเบาๆ อ๋อ นั่งลงน้อยๆ นางตานีของเราด้วย ในบริเวณชายป่าที่ก่อหญ้าขึ้นประปรายและสูงเพียงแค่เข่าเช่นนั้น การกำบังอาจจะเป็นไปได้สำหรับเขาและเคิงแต่สุดวิสัยสำหรับลูกช้างตัวนั้น ด้วยเหตุนี้เองแสนจึงจับหูมันจูงถอยหลังกลับไปหลบอยู่ที่พุ่มไม้แห่งหนึ่งซึ่งใหญ่พอสำหรับจะหลบซ่อนช้างได้ทั้งตัว ตรงหน้าของเด็กทั้งสองออกไป เป็นทุ่งหญ้าปล้องรูปไข่สลับไปด้วยต้นปอเป็นหย่อมๆกว้างยาวกินเนื้อที่ไม่ถึงไร่ ควันไฟสีน้ำเงินจางๆลอยขึ้นมาจากกองที่ชายทุ่งฟากตรงกันข้าม ตอนแรกแสนก็ไม่เข้าใจความหมายของเคิง ต่อสายตาที่พลาดไปด้วยแสงแดดจัดในกลางแจ้งเช่นนั้น พอเคยชินเข้าและแลเห็นอะไรต่างๆชัดขึ้น จึงเข้าใจว่าอะไรเป็นอะไร เขามองภาพตรงหน้า รู้สึกเย็นวาบไปตามไขสันหลังขนลุกเกลียวไปทั้งตัว พึมพำเหมือนจะปรารภกับตนเองว่า คุณพระช่วย นั่นอะไรกันเขิง เด็กชายชาวกะเหรี่ยงไม่ได้หันหน้ามาดูสหายของเขาเลยขณะที่ตอบ ทีแรก เขิงคิดว่าหิวเสียจนตาลาย เห็นไปเอง หรือเจ้าป่าลองใจ แต่มองไปมองมา มันก็ยังเป็นมันอย่างที่เราเห็นกันนี่แหละนายน้อย นี่ นี่มันอะไร แสนอยากจะร้องออกไป แต่เสียงก็เพียงจะปรากฏออกมาจากลำคอแผ่วๆเท่านั้น แล้วกัน เสือตั้งสามตัวแลไม่เห็นได้ เขิงส่ายหน้า ฉันหมายถึงไอ้ที่มันกำลังแย่งกันอยู่นะ เหมือนกระชุนุ่นหรือโงที่ใส่อะไรไว้ โธ่ อะไรเสียอีกล่ะนายน้อย สองแขนสองขาแต่หัวขาดก็คือคนตาย ทันใดนั้นเองแสนก็พยายามควบคุมสติปะติดปะต่อภาพ และลำดับเหตุการณ์ต่างๆได้โดยตลอด เหนือไฟกองนั้นมีนั่งร้านสูงเพียงเอวคล่อมอยู่ พร้อมด้วยลูกระนาดที่ตัดจากกิ่งไม้สดๆและผูกไว้ห่างๆอย่างที่เขาเห็น พลานย่างเนื้อและที่อยู่ระหว่างเสือสามตัวซึ่งหมอบเฝ้าอยู่เหมือนแมวเฝ้าเหยื่อของมัน ก็คือซากศพอันปราศจากศีรษะ และเปลือยทั้งร่างของหญิงผู้หนึ่ง ซึ่งถูกห่อหุ้มด้วยเฟือกทำด้วยฝ้า และกำลังถูกทึ้งกระจัดกระจายออกจากกัน ฉันทนดูไม่ไหวแล้วเขิง แสนคลางอย่างสะอิดสะเอียนและสยดสยอง เราจะทำอย่างไรกัน ไปให้พ้นมันสินายน้อย เขิงตอบ เว้นไว้แต่จะเชื่อพ่อของพ่อว่าเนื้อคนเราอร่อยกว่าเนื้อสัตว์ใดๆ เขิงจะไล่มันออกไป อย่าพูด เขิง ฉันจะอาเจียน แต่เขิงกลับน้ำลายไหล สหายชาวป่าของเขาถอนใจ เด็กชายทั้งสองวกอ้อมทุ่งหญ้ารูปไข่นั้นไปทางชายป่าด้านหนึ่งให้ไกลที่สุดเท่าที่จะไกลได้ เพราะรู้ดีว่า แม้โดยธรรมชาติประสาทจมูกของมันไม่ค่อยจะดี เสือก็มีหูไว ตาไว อาจเห็นได้ในระยะที่คนยังไม่ทันเห็น อาจได้ยินในระยะที่คนไม่คิดว่ามันจะได้ยิน พอพ้นจากชายทุ่งเข้าป่ารก เขิงก็พาวกกลับมาจากกลางเนินดิน คนละฟากกับทุ่งที่เสือลายพาดกลอนทั้งสามกำลังกินซากหญิงเคราะห์ร้ายผู้นั้นอยู่ กลับมาจับตามเส้นทางเดิมต่อไปจนกระทั่งถึงฝั่งห้วยที่จวนแห้งและรอยเท้าต่างๆหายไป หยุดพักประเดี๋ยวเถอะเขิง แสนบอก หิวน้ำจนคอจะแห้งเป็นผงแล้ว ในขณะที่เด็กชายชาวกะเหรี่ยงตรวจหาร่องรอย วนเวียนอยู่รอบๆบริเวณนั่นเอง แสนก็ลงไปที่ชายห้วย ใช้มือขุดทรายใกล้กับแอ่งน้ำที่เต็มไปด้วยใบไม้เน่าเพื่อให้พ้นจากกลิ่นเหม็น และบางทีเชื้อโรคใดๆซึ่งอาจจะมีอยู่ในนั้น รออีกครู่ใหญ่ๆจนน้ำที่ซึมออกมาจากที่บ่อใหม่ใสและเอ่อเกือบเต็ม จึงก้มลงดื่ม กลั้วคอป้วนทิ้ง แล้วก็ก้มลงดื่มใหม่ เมื่อเงยหน้าขึ้นก็พอดีเขิงกลับมา ด้วยความว่าอย่างไรบ้าง เขาถามพลางวักน้ำขึ้นลูบหน้า มันหายลงไปในหุบเขาโน่นนายน้อย สหายชาวป่าตอบ แต่เขิงสงสัยเหลือเกินว่าคงจะพากันย้อนกลับไปที่ร่างผู้หญิงคนนั้นที่มันทิ้งไว้ เพราะอะไร แสนจ้องตาเพื่อนร่วมทางของเขาเขม็ง เมื่อกี้นายน้อยเห็นแล้วไม่ใช่หรือว่า ผู้หญิงคนนั้นไม่มีหัว เด็กชายชาวกรุงพยักหน้า แม้กระนั้นก็ยังไม่เข้าใจความหมาย หัวนั้นถูกฝังอยู่เหนือฝั่งห้วยตรงนู้นเอง เขิงตอบหน้าตาย แสนเอื้อมไปจับมือสหายของเขาไว้แน่น หมายความว่าอะไรกันเขิง จะหมายความว่าอะไรนายน้อย พวกมันคือว้า ชาวป่ากินคนเผ่าหนึ่ง ซึ่งยังเหลืออยู่อย่างที่พ่อเคยเล่า แต่ทำไมต้องเอาผู้หญิงนั้นย่างไฟไว้ที่นู่นเอาหัวมาฝังไว้ที่นี่ เขิงได้ฟังก็ถอนใจ พ่อว่า พวกว้าถึงจะชอบกินคนก็กลัวผี เชื่อกันว่าแลเห็นตาคนที่มันฆ่าเมื่อไหร่ ผีคนตายจะตามหลอกเรื่อยไปจนกว่ามันจะตายไป เพราะฉะนั้น จึงได้ตัดหัวไปฝังไว้ที่โน่นให้ไกลจากที่มันย่างเนื้อไว้ แต่ถ้ามันกลับไปที่โน่นเดี๋ยวคนพวกนั้นก็ถูกเสือกัดตาย เขิงได้ฟังก็ยักไหล่ในตาลอย พวกว้ากลัวตาผีตาย แต่พ่อว่าเสือทุกตัวกลัวมัน งั้นมันก็คงพากันกลับไปกินศพอย่างนั้น หน้าของแสนซีดขาวเพราะคิดวาดภาพเห็นเหตุการณ์ซึ่งกำลังเป็นอยู่ในขณะนั้น ขาทั้งคู่ก็สั่นเทอ ท้องขย้อนทำท่าจะอาเจียนออกมาเสียให้ได้ แน่ทีเดียวนายน้อย เด็กชายชาวกะเหรี่ยงพึมพำ กินแล้วมันก็เดินทางต่อไปกลับบ้านของมัน ที่ไหน ใครจะรู้ บางทีบนยอดเขาสูงลูกหนึ่งลูกใดอย่างพ่อว่า บางทีในป่าในดง หรือในโพรงไม้อย่างพ่อของพ่อบอก เขิงแหงนหน้าขึ้นพิจารณาดูบริเวณป่ารอบกาย ดูท้องฟ้าที่กำลังจะเปลี่ยนไปเป็นสีเทาแล้วก็ถอนใจ ดูท่าราวกับว่า บ่ายวันนี้พายุร้ายจะมา ฝนก็จะตก รีบไปกันเถอะนายน้อย ก่อนพวกว้าจะเซ่อซ่าผ่านมาทางนี้ จากห้วงน้ำชายห้วยตอนนั้น แสนสถานและเขิงสตือ ข้ามช่องเขาแคบๆลงไปสู่ป่าแดงอีกแห่งหนึ่ง ซึ่งโปร่งล่างและปกคลุมไปด้วยหญ้าคา ขณะที่ตอนบนทั้งว้าพลวงและเต็งรังสูงตระหง่าน ป่านั้นเป็นรูปหลังคาเต่า เมื่อพากันขึ้นไปยืนอยู่ตรงส่วนสูงของมัน และออกไปข้างหน้าก็ปรากฏว่าท้องฟ้าเหนือทิวเขาที่ล้อมอยู่เป็นขอบกระทะ มืดคลึ้มมาทางทิศตะวันตก อากาศเพิ่มความอบอ้าว ลมตก พื้นดินก็ร้อนผะผ่าว ลูกช้างตัวนั้นเต็มไปด้วยความกระสับกระส่ายเหมือนจะรู้ได้จากสัญชาตญาณถึงความผันแปรของดินฟ้าอากาศที่กำลังจะเกิดขึ้น ทั้งสองคนเดินนำลูกช้างตัวนั้นลงไปตามเนินหลังเต่า ยังไม่ทันจะถึงชายป่าข้างล่างดีเสียงฟ้าก็ร้องคลื่นมาแต่ไกล ประกายของมันแลบแปลปราบอยู่ในระหว่างก้อนเมฆดำสนิทและหนาทึบ เขิงแหงนหน้าไปทางทิศนั้น มองนิ่งอยู่สักครู่ก็หันกลับมาบอกแสนว่า น่ากลัวฝนจะตกใหญ่นายน้อย แต่ก็คงจะไม่ก่อนค่ำรีบลงไปที่นั่นกันเถอะจะได้ทำที่หลบเปียกแล้วก็หาอะไรกินเสียก่อน แสนต้อนลูกช้างตัวนั้นให้ตามสหายชาวป่าของเขาไปโดยเร็วเท่าที่จะเร็วได้ จนกระทั่งถึงป่าไผ่เหนือห้วยลึกแห่งหนึ่ง หลังจากช่วยกันเลือกได้ที่ชัยภูมิที่ดีพอที่จะขึงหนังเสือทำเพิงและกวาดพื้นดินให้เกลี้ยงเกลาพอจะอาศัยหลบฝนและพายุได้แล้ว เด็กชายชาวกะเหรี่ยงก็ท่องน้ำข้ามห้วยไปฝั่งตรงกันข้าม ปล่อยให้แสนอาบน้ำลูกช้างตัวนั้นและหายอดไม้อ่อนให้มันกิน อยู่ข้างหลังแต่เพียงลำพังคนเดียว ขณะนั้น เวลาเพิ่งจะบ่ายห้าโมงเย็น แต่ท้องฟ้าพยับเมฆเสียจนมองไม่เห็นดวงอาทิตย์ ตามขอบฟ้ามืดมิดไปทั่วทุกหนทุกแห่ง ลมเริ่มพัดแรงและเสียงไม้ในป่าลั่นโผงผางมาแต่ไกล เวลาล่วงไปเกือบชั่วโมงเต็มๆเขิงจึงหิ้วเต่าตัวหนึ่งกลับมา เขาโยนมันลงตรงหน้าแสนข้างกองไฟพลางบอกว่า ใหญ่กว่าตัววันก่อนนายน้อยเผาเข้ากินได้อร่อยทีเดียว เผื่อมื้อต่อไปเราจะไม่ได้กิน แสนรู้สึกได้จากน้ำเสียงของสหายชาวป่าว่าไม่ได้สัพยอกล้อเล่น หากแต่บอกถึงอารมณ์ที่ขมขื่น ก็แหงนหน้าขึ้นดูด้วยความประหลาดใจ เขิงหมายความว่ายังไง เขาตั้งกระทู้ถาม เขิงยักไหล่ ยกมือถูจมูกไปมาพลางถอนใจ เขิงพบกองไฟเก่าๆกับกระดูกหลายกอง ข้างหนองน้ำแห่งหนึ่งที่ชายป่าข้างหน้า มันอย่างเดียวกันกับที่เราเห็นมาแล้วจากชายทุ่งทางป่าโน้นเมื่อตอนกลางวัน ชอบหรือไม่ชอบก็ตาม เราพากันเข้ามาอยู่ในเขตของมันเสียแล้ว ใคร ว้า ชั่วขณะหนึ่งแสนอ้าปากแต่ไม่สามารถจะพูดอะไรออกมาได้ ในที่สุดก็กลืนน้ำลาย มองข้ามไปยังชายป่าที่เขิงเพิ่งจากมา